ส่งงานนะผมวันนี้ก็ DECA ตัวนี้มันสองเจ็ดไหม เออสองเจ็ดศูนย์นะครับ ก็ เดินแป๊บเลทนะครับ หลังเขาอ่อนนะครับ ย้ายฝั่งจากซ้ายมาขวานะครับ ชุดน้ำแปนถอดได้นะครับผม พร้อมหม้อก๋วยเตี๋ยวสิบนิ้วเรียงห้านะครับ เนี่ยสามศูนย์สี่แท้อย่างหนานะครับ ไร้รอยเชื่อมนะครับผม เนียนกริบนะครับ ชุดน้ำแปนถอดได้นะฮะ ก็เดี๋ยวฟังเสียงกันครับ